วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับบ่อพักนะครับ เพราะช่วง หลายวันที่ผ่านมานี้ก็จะได้เจอแต่คำถามแบบ แปลกๆนะครับ หรืออาจจะเป็น คำถาม จากท่านผู้รู้ ว่าเอ้ยทำไมผมทำบ่อพัก ถึงไม่ลดระดับพื้นลง นะครับทำไม ต้อง เทปูนเสมอกับ ท่อ PVC ขอบพูดง่ายๆคือผมเทปูนเสมอกับขอบท่อ PVC แล้วมันรู้สึกว่ามันจะไป สะกิดติ่งของท่านผู้รู้นะ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความต้องการของเจ้าบ้านแต่ละคน มันไม่เหมือนกันนะ ท่านอย่าเอาความคิดของท่านนะมายัดเยียดให้กับผม หรือคนที่เขาต้องการแบบผม ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชมว่าไอจุดที่ มันเป็นประเด็นเหลือเกิน มันเป็นตรงไหน แล้วสิ่งที่ผมต้องการมันคืออะไร นะ เดี๋ยวไปชมกันเลย ตรงจุดนี้นะครับเขาเรียกว่าบ่อพักนะครับที่ผมเคย พูดถึงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยจะเป็นบ่อพักที่ผมทำการยกระดับขอบท่อขึ้นมาแล้วนะเพื่อที่จุดเนี้ยผมอาจจะถมดินเพิ่มหรือทำอะไรเพิ่มผมก็จะยก ระดับขอบท่อขึ้นมาให้มันเสมอกันทั้งหมดนะครับ แล้วจุดที่มันเป็นประเด็นนะก็คือ ไอเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับด้านล่างของตัวบ่อพักของผมนะผมเทคอนกรีตผมเทปูนน่ะให้มันเสมอกับขอบบ่อ เพื่อไม่ให้น้ำที่ไหล มาขังกันอยู่ตรงนี้หรือน้ำที่ออกจากท่อน้ำทิ้งพวกนี้ มาขังกันอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดประสงค์ของผมนะครับ ส่วนของท่านท่านอยากจะลดระดับแล้วเพื่อขังน้ำไว้ก็ไม่เป็นไร จะดักตะกอนอะไรก็เรื่องของท่านซึ่งผมไม่ต้องการต้องบอกแบบนี้นะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมต้องใช้ชีวิตอยู่ ทุกวันนะกินข้าวทำอาหารก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะ ถ้าผมทำ ลดระดับเพื่อรองรับ กากอะไรของท่านนะครับ เวลาผ่านไปนานๆนะ ตรงเนี้ยจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับ แล้วที่สำคัญ ลูกยุงอะไรต่างๆก็จะมาไข่ไว้ยุงก็จะมาไข่ไว้นะ แล้วก็จะทำให้เกิด มียุงขึ้นมากมายบริเวณนี้ นะครับต้องบอกแบบนี้ก่อน นะนอกจากส่งกลิ่นเหม็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคอะไรต่างๆนะ ที่มันเป็นศูนย์รวมเลยตรงเนี้ยนะ แน่นอนผมไม่ต้องการ นะ ผมก็เลยทำการเทให้มันเสมอขอบท่อเลย เพื่อให้น้ำที่ไหลมามันไหลไปเลยนะครับ ส่วนไอ้กากอะไรนะผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับ เพราะกากมันไม่ทำให้ท่อขนาด 8 นิ้วเนี่ยอุดตันได้แน่นอน ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เข้าใจก่อนนะว่าความต้องการของเจ้าบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมไม่ต้องการให้มันมีเชื้อโรคมารวมกันบริเวณนี้นะครับ เพราะระบบอะไรแล้วแต่ที่ออกจากบ้านนะครับ นะมันถูกบำบัดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำมันออกมา มันก็จะเจอกับ ถังบำบัดถังบำบัดก็บำบัดน้ำแล้วก็ส่งออกมาสู่ที่บ่อพักเพื่อไหลไปยัง ท่อสาธารณะ จุดนี้เหมือนกันนะโซนห้องครัว ซิงค์ล้างจานเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆ ก็ต้องผ่าน ตัวถังดักไขมันนะก่อนที่จะลงสู่ท่อ น้ำทิ้งนะบริเวณรอบบ้านตรงนี้ เพื่อที่จะลำเลียงน้ำมาสู่บ่อพักนะครับ แล้วไหลไปสู่คลองสาธารณะ ทุกอย่างก็จะไม่มาขังตรงนี้นะครับ จุดที่ผมต้องการให้ขังมันก็เป็นนู่นนะจุดที่มันอยู่ห่างจากตัวบ้าน อาจจะเป็นบ่อตรงนั้น นะตรงนั้นน่ะโอเค ผมลดระดับลง 5 เซนเพื่อ ไว้รองกากหรืออะไรต่างๆ ที่ท่านพูดถึงนั่นแหละ นะมันก็จะมีจุดที่ผมไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่นะมันจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับนะแต่บริเวณบ้านเนี่ย จุดห้องน้ำจุดห้องครัว โซนห้องครัวโซนต่างๆ ตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นจุดที่ผมต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ ผมจะมานั่งดมไอ้สิ่งที่ท่านพูดถึงเนี่ย เวลาทำบ่อพักเนี่ยทำไมไม่ลดระดับลงเนี่ยเพื่อกอง กากกองอะไรของท่านนะแน่นอนผมไม่ต้องการครับ ผมไม่ต้องการมาดมกลิ่นไม่พึงประสงค์ตรงนี้นะเพราะเวลาผ่านไปนานๆอะไรที่มันมาหมักหมมกันอยู่ตรงนี้ มันย่อมเกิดกลิ่นอยู่แล้วนะเหมือนบ้านเช่าที่ผมเคยอยู่ นะมันสะสมหมักหมมกันอยู่นานๆนะมันโอ้โห มันส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็เป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคซึ่งผมไม่ต้องการนะบริเวณนี้ผมจะให้มันโฟออกไปเลย น้ำออกมาโฟไปเลยเหมือนพายุฝนเข้าเนี่ย ตกลงมาหนักๆเนี่ยมันไหลไปเลยไหลไปหมดเลย ไม่มีสะดุดนะครับเนี่ยผมก็เลยอยากจะตอบท่านผู้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการ ผมเชื่อว่าเจ้าบ้านหลายคนก็ต้องการเหมือนผม ไม่มีใครหรอกครับอยากให้ สิ่งปฏิกูลมารวมกันอยู่ในก้นของบ่อพักนะเพื่อที่จะมาตักออก นะ ไม่ได้มี ผมเชื่อว่าคนที่รักสุขภาพอะไม่ต้องการแน่นอนนะเหมือนผมเนี่ย บอกเลยไอ้ที่ท่านบอกเอ้ยมึงต้องลดลงไปนะอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เรื่องของท่าน ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พูดถึงเรื่องของบ่อพักอยู่นะครับ ตอบคำถามของท่านผู้รู้ครับผม นะว่าทำไมผมถึงไม่ลดระดับ ของพื้นบ่อพักลงไป ที่ผมก่อให้มันเสมอกับขอบท่อ PVC ท่อน้ำทิ้งตัวใหญ่ของผมก็คือตัวขนาด 8 นิ้วตรงนี้ นะเนี่ย คือ ถามแบบเหน็บแนมผมเข้ามาเยอะผมก็เลยมาบอกเลยว่านี่คือความต้องการของผม แล้วก็จะมีคำถามอีกว่าแล้วจะทำบ่อพักไว้ทำไม อ้าวบ่อพักเนี่ยคือ ประโยชน์ของบ่อพักเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอามาดักกากอะไรต่างๆนะครับนอกจากประโยชน์ของมันนะคือ ผมต้องบอกก่อนว่าประโยชน์จากบ่อพักที่ผมใช้เนี่ยผมต้องการลำเลียงน้ำทิ้งที่ออกจากตัวบ้านทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะมาจากห้องน้ำซิงค์ล้างจานเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆนะครับให้มันลำเลียง มาสู่ตัวบ่อพัก เพื่อที่จะ ไปสู่คลองสาธารณะ นี่คือความต้องการของผม นะ ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้ต้องการลำเลียงน้ำออกจากตัวบ้านนะครับเนี่ยลำเลียงน้ำออกจากตัวบ้านมาแล้วก็ ให้น้ำมากองแล้วก็มาพักกันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับเหมือนที่ท่านบอก ผมไม่ต้องการให้มันมาพักเลยนะโซนนี้ผมทำอาหารผมกินข้าวอยู่ทุกวัน ผมไม่ต้องการให้มันเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคนะครับต้องบอกแบบนี้ แต่ถ้าบ่อพักเนี่ยมันอยู่ห่างจากตัวบ้านโอเคอันนั้นไม่มีปัญหาแต่บ่อพักของผมเนี่ยมันอยู่ติดกับตัวบ้านนะครับพื้นที่ การใช้งานของผมเนี่ยมันน้อย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการจัดการเรื่องน้ำแบบนี้นะครับ นะทุกบ่อเลยที่อยู่บริเวณบ้านของผมนะ เนี่ยที่มันอยู่ติดกับบ้านเลยเนี่ยผมไม่ให้มีจุดที่เป็นบ่อพักน้ำเลย นะเวลาผมเจอพายุตกลงมาหนักๆช่วงเนี้ย น้ำมันก็ไหลออกไปเลยไหลโฟเลยนะครับ ไม่มีสะดุดแล้วไอ้กากที่ท่านพูดถึง นะไอ้กากที่ท่านพูดถึงเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาชีวิตของผมนะครับ เฮ้ยมันต้องเอาไว้รองกากอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ปล่อยมันไปเถอะ นะ ไม่รู้ชาติไหนมันจะเต็มฮะ นะเพราะสุดท้ายมันก็จะไปกับน้ำทั้งหมดนะ แล้วไอ้กากพวกเนี้ยก่อนที่มันจะลงบ่อพักเนี่ย มันก็ถูกกรองด้วยระบบถังบำบัดอยู่แล้วนะครับระบบ มันจะถูกกรองด้วยระบบถังบำบัดแล้วก็ถ้าเป็น จุดที่เป็นเขาเรียกว่า อ่างล้างจานซิงค์ล้างจานหรือแม้แต่ จุดที่ น้ำออกจากเครื่องซักผ้า ล้วนแล้วแต่ต้องผ่าน ถังดักไขมันทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีเฮ้ยท่านปล่อยน้ำออกมาจากบ้านโดยที่ไม่ผ่านถังดักไขมันเลยอันนี้ก็จะ มันมีความรู้สึกว่า น้ำของท่านนะมันต้องไปสู่สาธารณะ เราก็ต้องมีการรับผิดชอบกับสังคมนิดนึงนะครับนะสุดท้ายมันก็ต้องผ่านถังดักไขมัน แล้วมันถึงจะมาที่บ่อพัก แล้วก็ออกไปสู่สาธารณะ เนี่ยหลักการมันมีอยู่แค่นี้นะ ไอ้หลักการของท่านนะผมไม่เอามาใช้หรอกนะไม่ต้องมายัดเยียดให้ผมด้วยนะ เห็นพูดเหน็บแนมผมอยู่ทุกวัน มันก็เรื่องของท่านท่านเอาไปทำบ้านของท่านเลยนะครับนะไม่ใช่บ้านผมแน่นอนนะ แล้วไอ้ที่ว่าผมต้องลดระดับลง5เซน10เซนนะผมลดอยู่แล้วแต่ไม่ใช่จุดบริเวณบ้านนะผมก็อยากจะพูดให้เข้าใจ เพื่อให้ท่านเข้าใจนะไม่รู้ท่านจะเข้าใจหรือเปล่าหรือแบบอิงตามทฤษฎี อันนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับ แน่นอนสิ่งที่ท่านพูดมันไม่ใช่ความต้องการของผม ความต้องการของผมคือไม่ต้องการให้บ่อพักที่อยู่ รอบบริเวณบ้านเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรค นะเพราะ หมักหมมกันไปเรื่อยๆสุดท้าย มันก็จะเหนียวแล้วมันก็จะดำแล้วก็กลายเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับแล้วก็ แน่นอนสุขภาพ มันก็มีผลต่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับนะ ก็มีฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยว ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับเกี่ยวกับงานระบบเกี่ยวกับพวกนี้นะพวกบ่อพักพวก ระบบท่อน้ำทิ้งอะไรต่างๆนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับถ้ามีคำถามหรือมีคำถามอะไรแปลกๆที่ถามแบบบ่อยเหลือเกินแล้วก็ เชิง ถ้าถามดีผมก็ตอบดีถ้าถามไม่ดีผมก็ไม่ตอบแค่นั้นเองนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่องบ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ ผมจะแชร์วิธีการสร้างบ้านแบบง่ายๆ แบบฉบับผมเองนะครับ คิดเองแล้วก็เออเองทุกอย่างไม่ได้ปรึกษาใคร ไม่มีที่ปรึกษานะครับก็คือทำไปเรื่อยๆทำแบบมีระบบ จบงานแบบง่ายๆ สวัสดีครับ